ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance againment PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่รับผิดชอบ ห้า ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน ภายใต้ปรัชญาคิดเป็นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ ผู้เรียนผู้รับบริการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ได้รับโอกาสทางการศึกษา และเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสม สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ ยึดมั่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ ทำงานเป็นทีม เน้นความพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู มีบุคลากรขับเคลื่อนและปฏิบัติงานจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คนดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคน ข้าราชการครูจำนวนสองคน พนักงานราชการตำแหน่งครูอาสาสมัครจำนวนสองคน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศนตำบลจำนวนสิบสองคน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวนห้าคน บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการจำนวนหนึ่งคน พนักงานบริการจำนวนหนึ่งคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance againment PA ของนางลัทธพรรณ ตุงชีพ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โดยนำเสนอตามองค์ประกอบดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษา การบริหารนวัตกรรมชุมชนและเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพเป็นไปตามที่กคศกำหนด โดยมีการสังเกตการสอน การสะท้อนผลร่วมกับครู มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้แบบ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียน ให้มีการนิเทศติดตามผล และการประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู มีการรวบรวมข้อมูลตามบริบทพื้นที่ นำเข้าข้อมูลจากส่วนกลาง มาวางแผนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน แต่งตั้งคณะดำเนินงาน จัดทำแผนงานโครงการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมและการดำเนินงานตามแผน มีการจัดทำหลักสูตรและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ได้นำหลักสูตรการต้านทุจริตศึกษา รายวิชาเลือกการป้องกันทุจริตศึกษา ระดับประถม ม.ต้น และม.ปลาย เพิ่มเข้าไปในหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ครูเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ วัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนที่จัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่หลากหลาย พร้อมทั้งให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน หลังจากที่พบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรายสัปดาห์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ได้นำวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เข้ามาใช้ในการแก้ปัญหา หรือพัฒนางานดังกล่าว เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ดี และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ยังได้ทำนวัตกรรม เช่น พัฒนาสื่อการสอนของครูในรูปแบบของคลิปวิดีโอ เรื่องเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และได้นำการจัดทำวิธีแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้แก่การพัฒนาวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบระดับชาติ ทางการศึกษานอกระบบโรงเรียน มีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่นการสอนออนไลน์ การทำสื่อการสอน และการทำโครงงาน โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่จัดประสบการณ์ให้แก่นักศึกษา เหมือนกับการทำงานในชีวิตจริง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ได้นำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่การใช้ห้องเรียน Google Classroom ไลน์ Chatbot คิว อาร์ Code การสอนออนไลน์ เป็นต้น แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา จัดทำแผนการออกนิเทศกิจกรรมโครงการ มีการประชุมคณะกรรมการนิเทศ และออกนิเทศตามแผน พร้อมรายงานนิเทศในแต่ละกิจกรรม จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาของผู้เรียน มีงานวิจัยที่สถานศึกษาดำเนินการ สามารถแก้ปัญหาการบริหารจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อนักศึกษา เพื่อเกิดการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ได้ดีขึ้น เช่นการทำวิจัยในชั้นเรียน การใช้กระบวนการกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อแก้ปัญหานักศึกษาที่ขาดความกล้า ทำให้นักศึกษามีการแสดงออกที่เหมาะสมในห้องเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนที่มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และสอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก มีโอกาสเพิ่มพูนและพัฒนาทักษะของตนให้สูงขึ้น โดยปรับเปลี่ยนทักษะของตนตามความถนัดและความจำเป็น ทั้งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณคุณวุฒิตามระดับ ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ มีการบริหารจัดการด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบุคคล ด้านการบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และพัฒนาการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งมอบหมายให้ครูเยี่ยมบ้านผู้เรียน เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศให้กับผู้เรียนทุกภาคเรียนเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินงานโดยยึดนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ มีการกำหนดกลยุทธ์เครื่องมือ โดยยึดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ ปี มีการจัดทำแผนปฏิบัติการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู แผนปฏิบัติการของกศน.ตำบลทุกแห่ง สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นโยบายจุดเน้นที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตามความต้องการ ความพร้อมของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามภารกิจของสถานศึกษา ในการบริหารสถานศึกษาทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบุคคล ด้านการบริหารงานทั่วไป ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เกิดความคุ้มค่า และเกิดประโยชน์กับผู้เรียน กับบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนกับสถานศึกษาต่อไป สี่ ด้านการบริหารงานชุมชน และภาคีเครือข่าย มีการทำงานร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับภาคีเครือข่าย ให้เป็นไปตามกระบวนการการมีส่วนร่วม มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่ายในอำเภอนาคู การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้เกิดความร่วมมือกับสถานศึกษาอื่น ชุมชน ภาคีเครือข่าย ในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงาน หรือสังคม เพื่อนำองค์กรไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น เข้ารับการอบรมผู้ที่ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสอบสวนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตามหลักสูตรที่กคศกำหนด เข้ารับการอบรมสัมมนากับหน่วยงานของต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่จัดขึ้น ศึกษาดูงานในสถานศึกษาต้นแบบ เพื่อนำมาพัฒนางานของตนให้ดีขึ้น แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์ ศึกษาผลงานทางวิชาการ ตลอดจนสืบค้นความรู้ ข้อมูลต่างๆ จากอินเทอร์เน็ต ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา ประเด็นที่หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้ผลการทดสอบระดับชาติ หรือ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายในระดับมาตรฐานขึ้นไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู มีผลการทดสอบระดับชาติประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง ผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายขั้นสูง ประเด็นที่สอง จำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู มีจำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาครายวิชาบังคับ ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง และมีผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ประเด็นที่สาม สถานศึกษาสามารถยกระดับคุณภาพกศน.ตำบล ให้ผ่านมาตรฐานกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ไม่ต่ำกว่าร้อยละ ห้าสิบ ของกศน.ตำบลในสถานศึกษา ทั้งนี้ไม่นับรวมกศน.ตำบลที่ผ่านการประเมินมาตรฐานกศน.ตำบลต้นแบบพรีเมียมมาแล้ว สำหรับสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินมาตรฐานกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมมาครบแล้ว ให้พัฒนาและประเมินคงสภาพมาตรฐานของกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ไม่ต่ำกว่าร้อยละ ห้าสิบ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู มีกศน.ตำบลที่ผ่านมาตรฐานกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมแล้วจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ กศน.ตำบลสายนาวัง ผ่านการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม กศน.ตำบลบ่อแก้ว ผ่านการประเมินคงสภาพมาตรฐาน กศน.ตำบลภูแล่นช้าง ผ่านการประเมินคงสภาพมาตรฐาน คิดเป็นร้อยละหกสิบ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้เรียน กลุ่มเป้าหมาย และพัฒนาสื่อนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นโยบายจุดเน้นที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ